การผ่าตัดครั้งมนุษย์ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
เหล่านี้ ก็คือลูกปืนสามกระบอกนี้แตกทำให้
แตกที่นี่
รั้วเป็นเหล็ก
ไม่ใช่เป็นเหล็กอย่างเดียว เป็นเหล็กที่เป็นสัตราวุธทั้งนั้น เราเคยเรียนหนังสือประวัติศาสตร์กันมาจำได้ไหมครับว่าการผ่าตัดครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือที่ไหน
เฮ้ยที่ไหนผมไม่ค่อยเก่งผมเรียนไม่ค่อยเก่ง
เอ อคุณไม่ดูบุพเพสันนิวาสนี่
ไม่ได้ดูครับ
หมอบัตรเรครับ
อ๋อเฮ้ยชื่อนี้คุ้นๆไว้
คุณคุณไหมครับ
คุ้นๆคุ้นๆ
คุณมาอ่านประวัตินะครับ หมอบัตรเร นี่
เฮ้ยนายแพทย์แดนบีชบรัดเลย์คือเขายังไงครับคุณเหล่าดิ
การ การผ่าตัดครั้งมนุษย์ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
เฮ้ยคุณพูดเป็นเล่นที่วัดประยูรแห่งนี้เหรอ
คุณรู้ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถ้าคุณดูบุพเพสันนิวาสมีอยู่ตอนหนึ่งจะมีมีพูดถึง
แต่ผมจำไม่ได้แล้วครับ
ที่ว่ามันมีการจัดงานวัดจุดพลุกันแล้วพลุระเบิด
อ่า
พระเณรแขนขาขาด
อ่า
สมัยก่อนแขนขาขาดคือมึงตายนะเว้ย
อ่าใช่เพราะมันไม่รู้จะรักษายังไงอ่า
ฟันธงว่ามึงตาย ถูกต้อง หมอบัตรเลนี่นะครับ เป็นคนที่บอกว่า เฮ้ย แขนขาขาดไม่ตาย
รักษาได้
รักษาได้ผ่าตัดได้
เจ๊เค
นี่ครับ ปืนสามกระบอก นี่แหละครับ สาเหตุที่ที่ว่าลูกปืนแตกที่นี่ แล้วพระเณรบาดเจ็บกัน
ไอ้ยาโอ้โหนี่ต้นไม้บังหมดเลย
สามกระบอก สามกระบอกนี้แหละครับ
นี่คือต้นเหตุของเรื่องที่คุณเล่าเมื่อกี้เลยเนี่ย
บุพเพสันนิวาสสองไปดูได้ครับ มีฉากนี้ครับ
ก็คือลูกปืนสามกระบอกนี้แตกทำให้
แตกที่นี่
ทำให้
การผ่าตัดก็ที่นี่
ทำให้เกิดเกิดอย่างที่คุณบอกว่าพระเณรแบบบาดเจ็บเสียหายแล้วแขนขาดขาขาด
แขนขาดมั่งชาวบ้านแถวนี้มั่ง
เสร็จแล้วก็หมอบรัดเล่ก็ทำการผ่าตัดรักษาพูดง่ายๆโอ้โห
ถูกต้อง แสดงว่าหมอบัตบัตเล่ต้องอยู่แถวนี้ ต้องเป็นคนอยู่แถวนี้
อาจจะมาจากศิริราชอะไรอย่างนี้เปล่าวะ
อันนี้ผมผมผมจำจำมาจากในละครน่ะเขารีบไปตามตัวหมอบัตเล่มาผ่าตัดที่นี่
โอ้โหแต่ว่าที่นี่มันก็มันก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่จริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ อีกอย่างวัดนี้มันชื่อว่าวัดรั้วเหล็ก ดั้งเดิมชื่อว่าวัดรั้วเหล็ก
มาจากไหนครับ
คุณดูรั้วครับ
คือนี่เนี่ยรั้วเป็นเหล็ก
ไม่ใช่เป็นเหล็กอย่างเดียว เป็นเหล็กที่เป็นสัตราวุธทั้งนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อเหมือนเอาหอก เอาหอกมาเรียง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 กัน
ใช่ หอกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือหอกจริงๆนะ เอามาเรียงเป็นรั้ว
เฮ้ย
เพราะยุคนั้นมันเป็นยุคที่ไม่มีศึกสงครามแล้ว
อ๋อคือพอเหมือนกับแบบว่าปลอดศึกเขาก็เอาอาวุธมาเรียงเรียงเรียงกันเป็นรั้ว
ใช่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาเรียงเป็นรั้ว วัดนี้จะสังเกตว่ารั้วจะเป็นเอกลักษณ์มาก
อ๋อ
ถึงบูรณะให้สวยงามอย่างนี้ไม่งั้นที่นี่มันที่ผมบอกว่ามันเมื่อก่อนมันโทรมมาก ดูน่ากลัว
เฮ้ยจริงๆนี่เราก็ผ่านแถววัดประยูรมาหลายทีมาเที่ยวงานวัดก็หลายที
แต่เราไม่เคยเข้ามา
ไม่เห็นคุณเคยเออไม่เห็นคุณเคยเล่า
อืม
ประวัติที่แบบว่า
ใช่ไหม นะ
น่าสนใจเหล่านี้
เมื่อก่อนมันจะปิดกำแพงจะสูง แล้วก็จะดูปิดปิดคนไม่รู้หรอกว่ามีมีมีบ่อเต่าที่นี่ถ้าไม่ใช่เป็นเด็กแถวนี้
อืม เออว่ะ
อืม แล้วพอตอนหลัง
น่าสนใจ
ตอนหลังเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ย เขาเป็นถึงขั้นพระพรหมแล้วก็แบบว่าเป็นพระนักพัฒนาเขาก็มาปรับโฉมปรับอะไร เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมหาเจดีย์นี่คือเก่าคือลาขึ้นทั้งหลังนะเว้ยทั้งลูกเลยนะเว้ย
โอ้ยอ๋อคุณบ้านคุณอยู่ตรงนี้นี่คุณก็
สมัยก่อนลูกผมเล็กๆผมต้องมากลับรถตรงนี้ทุกเย็น
นี่ไง
เหมือนวัดผีสิงอะ
ไอ้สัตว์
เอาจริงๆเมื่อก่อนมันโทรมสมัยเด็กๆผมยังเข้าไปเดินได้นะ
เฮ้ยมันเข้าไปได้เหรอ
ได้
คือสมัยก่อนเขายังให้เข้าอยู่งี้เหรอ
สมัยก่อนยังให้เข้า สมัยก่อนมันจะมี
สะพาน
ตรงนี้จะเป็นสะพานหิน ปีนไปได้แล้วก็ปีนขึ้นปีนเล่นได้ ไอ้โกก็เคย
ไอ้เหี้ย
เพราะไอ้โกมันเรียนอยู่ตรงนี้
สมัยเด็กๆของพวกมึงอะสิ
ใช่
ไอ้ยาโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังดูดูน่ากลัวนะ
ตอนนี้สวยเลยครับ มีการจัดสงจัดสวนต้นมงต้นไม้เนี่ย
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ